นี่เรือนครูหน่อย
นี่
ผ่านไหมพี่เมย์
น้ำพักที่เฮือนครูหน่อยโฮมสเตย์นะคะนี่ เคยมาพักแล้วนะที่นี่นะคะบริการดีมากเจ้าของน่ารักมากคุณลุงกับคุณป้าแต่น้ำเรียกว่าครูนะคะเขาชื่อหน่อยนะครูหน่อยเขาสอนอยู่ที่โรงเรียนน่าจะโรงเรียนบ้านดุงปะ น่าแถวนี้เนาะ น่ารักมากทางเข้าอ่ะเข้ามานิดนึงก็ถึงแล้วนะคะ ดูเหมือนไม่มีที่พักเนาะ
พี่เมย์อ่ะ
คือมันโฮมสเตย์ของแท้อะ เออมันโฮมสเตย์ของแท้เลยคืออยู่บ้านคนก็เดี๋ยวเลี้ยวป่ะเลี้ยว นี่ ถึงแล้วนี่นะคะ ตรงนี้เลยคุณลุงมาละคุณลุงมาละ น้ำลงนะ
คุณหน่อย สวัสดีครับ
คุณหน่อยสวัสดีค่ะ
ตรงไหนตรงนี้ จอดข้างในได้ไหม
สวยเลยนี่เห็นปะคะข้างในเพื่อนครูหน่อยนะคะ นี่ เดี๋ยวไปดูห้องที่น้ำพักกันคือมันจะมีหลายห้องมากเลยอะมีบริเวณนี้แล้วจะมีอีกตรงที่หนึ่งด้วยนะที่พักได้ประมาณ12คนนะคะแล้วที่น้ำพักอะน้ำเลือกไว้ห้องเดียวก็นอนกัน4คนนี่แหละ นี่บายสีที่น้ำสั่งทำไว้น่าจะเป็นอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วันนี้น้องน้ำโชคดี
เออ
วันนี้น้องน้ำโชคดีเพราะว่า บ้านหลังใหญ่เขาเลื่อน
อ๋อ
คุณหน่อยก็เลยจะให้น้องน้ำนอนบ้านหลังใหญ่
ให้นอนบ้านหลังใหญ่เลยเหรอคะ
ค่ะ ราคาเท่าเดิม
โอ้ เกรงใจค่ะครู
ไม่เป็นไรค่ะโอ้ยอยากตีแมงมุมจังเลย
<laughs> อยาก
ก็จะบอก
มีความอยากเตียงมุม เนี่ยบอกแล้วว่าน่ารักเห็นไหมคะก็
ค่ะ
เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็จะมีพี่เขามาอีก
ค่ะ
แต่ห้อง
คุยกันแล้วกับน้องจอยค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวไปดูบ้านกันเลยก็ได้ค่ะแล้วหลังไหนคะอันเนี้ยเหรอคะ
พี่ให้ จ้ะ
อ๋ออันนี้เหรอ โอเค งั้นให้คุณหน่อยนำเลยค่ะ
ค่ะ
คือเดี๋ยวนะคะปกติแล้วเนี่ย
ปกติจะได้นอนหลังนั้น
ใช่คราวที่แล้วมาน้ำจะได้นอนหลังนี้เดี๋ยวนะ
ดูก่อนไหมคะ
มาถ่ายให้ดูเลยก็ได้ค่ะ
ได้
ทีเดียวเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะเปิดเลยค่ะ
นะเผื่อว่าใครมาแค่4คนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เผื่อเขาอยากจะพักห้องประมาณนี้ครอบครัวเนาะ อันนี้ใช่ปะคะครูใบสี
ค่ะ
ที่น้ำสั่งทำอันนี้เขาเรียกว่าบ่วงหน้ากระบะ
ใช่ ค่ะ
เป็นแบบนี้นะคะ และ
สาม
อ๋อ3 วันเลยค่ะและอันนี้คือเป็นบายศรีเขาเรียกว่าอะไรคะ
อันนี้คือเปิดทรัพย์รับโชคค่ะ
เปิดทรัพย์รับโชคนะคะสวยมากฝีมือเด็กนักเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนักเรียนมัธยม
ทั้งสองแบบเลยอะคะ
ค่ะ
ให้ดูนะคะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องกันตอนแรกจองไว้ห้องนี้
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ ในห้องคือใหม่มากใหม่จริงน้ำเคยเอาพักแล้วห้องนี้ อ๋อ มีไดร์เป่าผมให้เรียบร้อยมีโต๊ะเครื่องแป้งแบบ น่ารักน่ารักนะนี่
ตัวเครื่องแป้งแบบทำเอง
ชอบแบบ ความเป็นตู้เย็นของครูที่มีน้ำเยอะมากและมีอย่างอื่นที่ถ่ายไม่ได้ <laughs> นะคะ แล้วก็ ผลไม้เขาเรียกอะไร น้ำผลไม้ชาอะไรต่างๆน้ำอัดลมนะคะ
มาแล้วเขาโอนจองแล้ว
ดูห้องน้ำกัน
เราก็เลยบอกพี่หน่อย
เข้ามาดูห้องน้ำอ่ะ
ขอเลื่อนไปเป็นวันที่
เข้าไปดูกันน้ำ luxury
ห้องน้ำ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวให้น้องน้ำ
สภาพห้องน้ำ
ใหญ่เลยจะได้สบาย
ห้องสองตัว
เฮ้ยห้องน้ำสะอาดเพราะใช้มาแล้วเข้ามาแล้วที่เนี่ย
อืม
เขาจะมีนี่ให้ด้วยนะยาสระผมครีมอาบน้ำอะไรให้อย่างเงี้ย
อืม
เขาจะไปเที่ยว
โอเค เดี๋ยวเราไปดูบ้านหลังใหญ่กัน
แล้วก็
ที่ครูหน่อยเปลี่ยนให้
เพื่อ รอบแถวเนี้ยค่ะ
ห้องแอร์ใหญ่ มีโอ้โห นี่นอนได้6 คนหรือว่ามากกว่านั้นก็ได้นะเนี่ย
ค่ะ
อันนี้เหมาะแก่การนับแต้มนะห้องนี้
เล่นไพ่
อันนี้ห้องแอร์เลยค่ะ
โอเค
เอ่อ
อันนี้ก็เป็นโซนของพัดลมเหรอคะครู
ค่ะบางคนที่เขามีผู้สูงอายุมาด้วยเขา
อาจจะแพ้แอร์อะไร
ชอบห้องแอร์
หรือเราจะนอนห้องเดียวไปเลยดีไหม
อย่างเงี้ย แล้วแต่
เกรงใจไหม
ตามใจเลยค่ะน้องน้ำยกให้น้องน้ำทั้งหลังค่ะอันนี้ห้องน้ำค่ะ
<laughs> อ๋อห้องน้ำอยู่ข้างนอก
ค่ะแต่ข้างล่างเนี่ยจะอยู่ข้างในตัวบ้าน
ข้างล่างมีแอร์ไหมคะ
ข้างล่างไม่มีแอร์ค่ะ
อ๋อข้างล่างไม่มีแอร์
แต่กลางคืนมันจะเย็น
อืม
อ๋อได้บรรยากาศฝนเพิ่งตก
ฝนกำลัง
ตกไหมคะ
ตกทุกวันค่ะเป็นเย็น
เมื่อกี้น้ำมาฝนตก
ใช่ไหมคะตกตลอดเลยเหรอ
ตรงนี้ไหม
ข้างหน้า
แต่เมื่อวาน
เฮ้ยหน้าบ้านหน้าบ้านไม่สวยไง
อันนี้ดีกว่ามั้ง ฮะ
เนี่ยตรงเนี้ย
เรือตรงนี้
ตรงเนี้ยเหรอ
เนี่ยระเบียงเนี้ยโอเค
เหรอ
ใช่
จั่วกันเพลินเลยอ๋อไม่ใช่ <laughs> เออบรรยากาศด
เนี่ยตรงเนี้ยโอเค
ี บรรยากาศดีมาก แต่สภาพ ดีเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ ห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำใหญ่อุ้ยมีอ่างด้วย
แล้วก็มีห้องน้ำตรงนี้ด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ
ดอกตะมูตะมีเต็มเลย
แบบตะมุตะมิ
อ๋อนี่
ไม่มีใครช่วยแก้เลยเหรอ
ไม่รู้จักด้วย
อืม
อันนี้จำหน่ายใช่ไหม
สักวงไหมอ้วน
ไม่รู้สิเขาโชว์ไว้หรือเปล่าหุ้ย
เขาโชว์ไว้หรือจำหน่ายนี่ไง
ก็ดูเขียนป้ายอยู่
จำหน่าย
อ้าวไม่ได้มองอะถ่ายอย่างเดียว เฮ้ยอันนี้สวย
สักวงไหมอ้วนแหวนอะ
กำไร
สวย นะ เนี่ย ว่าไงจ๊ะ ว่าไงจ๊ะ ว่าไงลูก ตื่นสาย <laughs> นี่จนไปเซเว่นกลับมาแล้วนะเนี่ยใช่
เอาเหรอ
เขาแต่งหน้าเต็มมาเลย
เนาะ
พี่เขียนคิ้วบนรถคือแบบมั่วๆซั่วไปอ่ะ
อืม
นี่กำลัง
เดี๋ยว
คุยกับคนนี้อยู่
ผ้าใบหนูอยู่ไหนนะอ๋ออยู่ข้างใน
คนนี้ ตอนนี้มันอากาศคือมันมีฝนตกด้วยอ่ะกล้องมันเลยเป็นฝ้า ไปกินข้าวกันดีกว่าไปดูกันว่าข้าวเช้าที่โฮมสเตย์เฮือนครูหน่อยเขามีอะไรกินนะคะ ไปเร็ว นอนซะนอนเลยนอนเลยนอนเลย มา อาหารเช้าของเมย์เป็นไข่กระทะถ่ายไม่ทันดูอันนี้ก็ได้ นี่ ไข่กระทะ ของแอมก็เป็นไข่กระทะแต่ของน้ำเป็น
ไข่กระทะค่ะ
ข้าวต้มนี่นะคะ เพราะน้ำไม่กินพวกเนี้ยไม่กินก็กินเนื้อสัตว์อะ แต่ข้าวต้มนี่คือ
หมูหนึ่งเต็ม
หมูแน่นมากเดี๋ยวคงต้องแบ่งแล้วก็หมูยอนะก็ไม่กิน เรื่องมากเนาะสรุปคือกินข้าวอย่างเดียวแล้วไอ้นี่ก็ไม่กิน
ตั้งไหนเนี่ยตั้งไหน ตั้งไหนครับ
คือ ผักกูก็ไม่กินนะเนี่ยกินเห็ดอย่างเดียว ไม่เป็นไร